รุปคือชอบถูกไหม
ไม่
ไม่เหลือ
ไม่ได้ชอบ
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วพูดมาหมดแล้วหลุดพูดมาหมดแล้ว
ไม่หลุดอ่ะไม่หลุดอ่ะ หนูรู้ใจตัวเองแล้วด้วยว่าหนูชอบพี่อ่ะ หนูแค่อยากให้พี่รู้ไว้ว่าหนูชอบนะ
ผมเข้าไปได้ไหม
คนที่ หนูอยู่ด้วยแล้วมีความสุข คนที่หนูอยู่ด้วยแล้ว หนู happy คนที่หนูอยู่ด้วยแล้วหนูอยากจะอยู่กับเขานานๆ คนนั้นมันก็คือพี่อ่ะ หลังจากเนี้ย
อือฮึ ว่าไป
พี่ต้องเจอ Spring ไปอีกยาว
โอ้โห
หนูบอกเลย ว่าหนูไม่ยอมหรอกนะ
ยอมเรื่อง
กูสอบมาพอดี หนูไม่ยอมหรอกนะ
ยอมเรื่องอะไรนะ
สวัสดีครับสาวติดดื่ม
ยังไงหนูก็จะทำให้พี่ชอบหนูกลับเหมือนเดิมให้ได้
จ้า
รักนะคะเฮียเฉิน